สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม ต้นกระเช้าสีดาครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ กระเช้าสีดาครับ เต็มต้นไม้เลยนะครับ ต้นกระเช้าสีดาครับ เขาเป็นไม้เถาเลื่อยนะครับ เป็นไม้เลื่อยครับ จะขึ้นมาในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ผลของเขาแตกเป็นกระเช้านะครับ แตกเป็นหกแฉกนะครับ ลักษณะผลแห่งของกระเช้าสีดาครับ ลักษณะผลของเขาครับ ผลของเขาจะอยู่ข้างในนะครับ ในกระเช้าครับ ผลแห่งของเขาครับ ลักษณะใบของเขาครับ เป็นสามแฉกนะครับ เป็นพืชที่มีลักษณะคล้ายกันกับ มีใบลักษณะคล้ายสวรสนะครับ หรือว่า มีลักษณะผลคล้ายไก่ฟ้าพญารอนะครับ กระเช้าสีดากันนะครับ เขาเป็นพืชกินแมลงนะครับ โดยดอกของเขานะครับ เป็นที่กับดักจับแมลงนะครับ Esan Madame Tik ถ่ายให้ชมในช่วงฤดูแล้งนะครับ เขาเป็นพืชกินแมลงนะครับ โดยการดอกของเขานะครับ ดอกเล็กๆครับ เล็กกว่าดอกไก่ฟ้าพญาลอนะครับ เขาเป็นพืชกินแมลงนะครับ แมลงขนาดเล็ก ผลแห่งของเขาครับ เต็มกระเช้าเลยนะครับ กระเช้าสีดาครับ กระเช้าสีดาเป็นพืชในวรรณคดีไทยนะครับ กระเช้าสีดาเป็นพืชป่านะครับ กระเช้าสีดาครับ เขาเป็นไม้เลื่อยที่พบในป่าเบญจพรรณทั่วไปนะครับ ในปัจจุบันครับพบเห็นได้ยากแล้วนะครับ นี่คือลักษณะเมล็ดแห้งของเขานะครับ เมล็ดแห้งของเขาครับ กระเช้าสีดาเขามี มีอยู่ ประมาณ สองสาม สายพันธุ์นะครับมีกระเช้าผีมดและกะไก่ฟ้าพญาลอนะครับที่มีลักษณะใบและกะลำต้นเถาคล้ายๆกันนะครับ จะมีความแตกต่างอยู่ที่กระเช้าของเขานะครับขนาดเล็กขนาด ใหญ่และขนาดแบนนะครับ เป็นพืชที่มีดอก ขนาดเล็กนะครับเป็นรูป กระบอกกรวยนะครับรูปแต่ครับที่เป็น สลับจับแมลงนะครับเขาเป็นพืชกินแมลงครับ สรรพคุณของกระเช้าสีดาครับ ใบของเขานะครับ ใส่ตำคั่นเอาน้ำครับเป็น รักษาแผลงูกัดนะครับ แก้พิษงูงูกัดนะครับ รากกระเช้าสีดาครับมีสรรพคุณ ช่วยขับลมในลำไส้ เป็นยาช่วย ฤดูในสตรีมาตามปกตินะครับ โดยการใช้รากของเขาครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับผลของเขาจะ เต็มต้นไม้นะครับเขาเป็นไม้เถาเลื่อยนะครับอิงอิงอาศัยไม้อื่นนะครับ จะเกิดอยู่ตามป่าริมหมู่บ้านต่างๆนะครับ ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามาชม ผลแห่งของกระเช้าสีดานะครับ เป็นไม้ในวรรณคดีไทยนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ